ทิมพิธาแจงแล้ว หลังมีประเด็นเทย์เลอร์ สวิฟต์มาจัดคอนเสิร์ตที่ไทย แจงแล้วพิธาปมเชิญเทย์เลอร์ สวิฟต์จากกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทวิตพร้อมแท็กหาเทย์เลอร์ สวิฟต์ เทย์เลอร์ สวิฟต์นักร้องและซุปตาร์ชื่อดัง มาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย เพราะตอนนี้ประเทศไทยกำลังกลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยเต็มตัวแล้วนั้น ล่าสุดทางไบรท์ได้เปิดเผยว่าพิธาได้ออกมาชี้แจงแล้ว การที่จะให้มีคอนเสิร์ตในประเทศไทย ไม่ใช่แค่ความบันเทิงอย่างเดียว การที่เขาจะมาครั้งหนึ่ง ตั๋วราคาหลักหมื่น อย่างบางคนไปดูที่สิงคโปร์ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้ว ค่าโรงแรมคนหนึ่งครึ่งหมื่น ซึ่งจากการวิเคราะห์พบว่าคนหนึ่งจะไปดูคอนเสิร์ตใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเมื่อคูณจำนวนทัวร์ที่มาในอเมริกา หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินไทย การที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ เป็นส่วนของธุรกิจความบันเทิง และซอฟต์พาวเวอร์ จะไปดูเทย์เลอร์ สวิฟต์ต้องมีค่ากินค่าเดินทาง การที่ทุกคนจะบินไปสิงคโปร์ ก็ต้องการบินมาที่กรุงเทพหรือที่อื่นบ้าง เมื่อเขาดูเสร็จก็จะได้ไปในหลายๆจังหวัด หลายเมืองหลายประเทศ ก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว ซึ่งเราใช้เทย์เลอร์ สวิฟต์เป็นแม่เหล็กดึงดูดมา อย่างที่สอง อยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักดนตรีในประเทศไทย สักวันหนึ่งเขาอาจจะได้ไปในระดับโลกได้ หรือระดับประเทศเป็นอย่างน้อย